รูปภาพหรือ Baner สินค้าที่โดนใจ ถือเป็นตัวแปรหลักส่งผลในการตัดสินใจซื้อของลูกค้า เพราะฉะนั้นนะคะ การตกแต่งรูปภาพสินค้าให้ดูน่าสนใจ จึงถือเป็นอีกหนึ่ง skill ที่พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ควรเรียนรู้เอาไว้ค่ะ แต่ก่อนอื่นที่จะพูดถึงตรงนั้น สิ่งที่ขาดไปเสียไม่ได้เลยนั่นก็คือโปรแกรมหรือ tool ที่นำมาใช้ในการตกแต่งรูปภาพ ซึ่งมีให้เลือกใช้งานค่อนข้างหลากหลาย แล้วแต่สเกลของงานหรือความถนัดของแต่ละคนค่ะ และในวันนี้นะคะมิโซเตะจะพามารู้จักกับโปรแกรมตัวหนึ่งค่ะ ซึ่งมีฟังก์ชันที่ครบจบมากๆเลยนะคะ ในงานตกแต่งหรือตัดต่อรูปภาพระดับมืออาชีพเลยค่ะ และที่สำคัญฟรี นั่นก็คือ Photopea มิโซเตะจะพาไปรู้จักกับเจ้าตัวโปรแกรมนี้ พร้อมสาธิตวิธีการตัดต่อตกแต่งรูปภาพแบบง่ายๆ สไตล์มิโซเตะกันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาทำความรู้จักกับเจ้า Photopea กันก่อนเลยค่ะ จริงๆแล้วนะคะ Photopea เป็นโปรแกรมตกแต่งรูปภาพที่อยู่ในรูปแบบของ web service ค่ะ นั่นคือเราสามารถเรียกใช้งานโปรแกรมผ่านทางเว็บเบราว์เซอร์ได้นะคะ ซึ่งตัวอย่างเนี่ยจะใช้ผ่าน Chrome ค่ะในการสาธิต โดยเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โฟโตฟรี ดอท คอม ก็จะสามารถใช้งานตัวโปรแกรมตกแต่งรูปภาพได้เลยนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่มันสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ส่วนหน้าตารูปลักษณ์นะคะจะละม้ายคล้ายคลึงกับโปรแกรม Photoshop เป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ หรือพูดได้เลยว่าโคลนนิ่งหน้าตารวมถึงฟังก์ชัน Tool ทั้งหมดของโปรแกรมมากันเลยทีเดียว ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่เคยใช้งานโปรแกรม Photoshop มาก่อนแล้วแล้วก็จะสามารถใช้งานเจ้า Photopea ได้ทันทีเลย เพราะ Tool หรือเครื่องมือต่างๆนะคะ มันช่างเหมือนกันซะทุกอย่างจริงๆค่ะ รวมไปถึงตำแหน่งการจัดวางต่างๆนะคะ แทบจะไม่ต้องเรียนรู้อะไรใหม่เพิ่มเติมเลยละค่ะ แต่ต้องบอกก่อนว่า Photopea อาจจะมีข้อเสียอยู่บ้างนะคะ จากที่มิโซเตะได้ทดสอบการใช้งานมาสักระยะหนึ่งเนี่ย คือเจ้าโปรแกรมนี้นะคะ จะกินหน่วยความจำแรมค่ะ ของเครื่องเนี่ยพอสมควรเลย ถ้าเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ มีหน่วยความจำต่ำหรือไม่เพียงพอแล้วแล้วก็จะทำให้การใช้งานเนี่ยรู้สึกว่าหน่วงหรือช้ากันไปเลยค่ะ เอาละค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ มิโซเตะจะมาสาธิตวิธีการตัดต่อและตกแต่งรูปภาพให้โดดเด่นโดนใจแบบง่ายๆ โดยใช้โปรแกรม Photopea กันเลยค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราจะมาแต่งรูปภาพให้เป็นแบบนี้กันค่ะ ซึ่งเครื่องมือที่เราจะใช้หรือว่า tool ที่เราจะใช้กันจะมี สาม ชิ้นด้วยกันค่ะ เครื่องมือแรกนะคะก็คือ Pen Tool นะคะ หรือว่าปากกาลากเส้นตรงหรือเส้นโค้งนั่นเอง ที่จะใช้งานแบบจุดต่อจุดนะคะ เน้นเก็บรายละเอียดของภาพค่ะสำหรับไดคัทรูปภาพที่เราต้องการนำออกมาจากพื้นหลังนั่นเอง ตัวที่สองนะคะก็คือ Magic Wand ค่ะ คือเครื่องมือลบพื้นหลังแบบ ง่ายๆ ก็คือสำหรับพื้นที่ที่มีโทนสีคล้ายกันนะคะ เครื่องมือนี้เนี่ยจะสะดวกและก็รวดเร็วค่ะ แต่มันอาจจะเก็บรายละเอียดไม่ได้เท่ากับ Pen Tool นะคะ เพื่อนๆก็จะสามารถใช้ได้ทั้งสองตัวนี้ในการไดคัทรูปภาพค่ะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะที่เราจะใช้หลักๆในวันนี้คือเครื่องมือ Clone Tool นะคะ หรือว่า Clone Stamp นั่นเอง ก็คือจะใช้ลบลายน้ำ ลบตัวอักษรบนรูปภาพนะคะ ตกแต่งให้รูปนั้นสมบูรณ์ค่ะ ก็คือเราสามารถทำพื้นหลังเนี่ยนะคะ ที่มีตัวอักษรต่างๆ ให้เนียนหรือว่ากลืนไปกับพื้นผิวเดิมได้นะคะ โอเคค่ะ หลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยได้รู้จักเครื่องมือที่เราจะใช้ในวันนี้กันแล้วนะคะ ทั้ง สาม ตัว เรามาดูวิธีการแต่งภาพกันเลยดีกว่าค่ะ ไปทีละ step step เลยนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท photopea ดอท คอม สำหรับโปรแกรมนี้นะคะ เราไม่ต้องดาวน์โหลดให้ยุ่งยากค่ะทุกคน สามารถใช้งานได้เลยทันทีเพียงแค่มีอินเทอร์เน็ตเท่านั้นสำหรับในขั้นตอนแรกนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยให้ New Project ขึ้นมากดไปที่ New Project ตรงนี้นะคะ เพื่อสร้างหน้ากระดาษค่ะ ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถกำหนดค่าเองได้เลย ตั้งค่ากว้าง คูณยาว กำหนดเป็นหน่วยพิกเซล เซนติเมตร มิลลิเมตร อะไรก็แล้วแต่สามารถเลือกได้นะคะ หรือจะเลือกใช้รูปแบบที่โปรแกรมสร้างไว้แล้วนะคะ ตามแบบโซเชียล Facebook ต่างๆ YouTube นะคะ เป็นรูปแบบของ photo หรือว่าปริ้นก็ได้ค่ะ จากนั้นเนี่ยก็แค่กด Create เพื่อสร้างขึ้นมาค่ะเสร็จแล้วนะคะก็จะได้หน้ากระดาษเปล่าแบบที่ต้องการเลย จากนั้นนะคะก็ให้เปิดรูปภาพที่เราเนี่ยต้องการนำมาปรับแต่งหรือว่าไดคัทค่ะ ไปที่ไฟล์นะคะ แล้วก็ Open ค่ะ เลือกรูปภาพที่เราต้องการใช้เข้ามาให้หมดเลยค่ะ เมื่อเราได้ภาพมาแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่ารูปกระเป๋าเนี่ยที่เราต้องการไดคัทมีพื้นหลังสีขาว ดังนั้นมิโซเตะจึงขอเลือกใช้เครื่องมือ Magic Wand ค่ะ คือก่อนอื่นเลยนะคะ ให้คลิกไปที่พื้นหลังสีขาวค่ะ เห็นไหมคะว่าเส้นปะเนี่ยจะขึ้นรอบพื้นที่ที่เราเลือกอ่านั่นคือวิธีการดูดสีของเครื่องมือ Magic นะคะ จากนั้นเพื่อนๆก็กด Delete ได้เลยค่ะ เห็นไหมคะว่าพื้นหลังสีขาวจะหายไปทันทีค่ะ ง่ายแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยนะคะ ที่เหลือเนี่ยเราก็จะมาเก็บรายละเอียดโดยใช้เครื่องมือ Pen Tool ค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่า Pen Tool เนี่ยจะเป็นเครื่องมือใช้ลากเส้นแบบจุดต่อจุดตามขอบรูปที่เราไม่ต้องการนั่นเองอะค่ะ เพื่อมาประจบกันแบบนี้นะคะ จากนั้นให้กดไปที่ฟังก์ชัน Path นะคะ เพื่อเลือกเป็นเส้นปะค่ะ แล้วก็กดเลือก layer รูปภาพสินค้านะคะ แล้วกด delete ค่ะ วิธีการนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถเลือกเก็บรายละเอียดได้ตามต้องการเลยค่ะ อาจจะมีปรับแต่งตรงนั้นหน่อยตรงนี้นิดนะคะ เพียงเท่านี้ก็จะได้รูปภาพสินค้าที่เราไดคัทเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งในการตกแต่งรูปภาพนะคะ เราอาจจะไม่ได้ใช้รูปภาพเพียงรูปเดียวเท่านั้นนะคะ เราอาจจะนำหลากหลายรูปภาพมารวมกัน โดยใช้วิธีเดิมเลยนะคะ โดยเลือกเครื่องมือ Pen Tool หรือ Magic Wand ก็ได้แล้วแต่ถนัดนะคะ ถ้าใช้ Pen Tool เนี่ยก็จะลากเส้นตามรูปภาพค่ะ จากนั้นก็ไปที่ Path นะคะ แล้วเลือกเป็นเส้นประ อย่าลืมนะคะ ต้องเลือก layer ภาพทุกครั้งก่อนค่ะ แล้วค่อยกด คอนโทรล J ค่ะ ก็จะได้ภาพไดคัตออกมาเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆว่าวิธีการไดคัตรูปภาพเนี่ยง่ายแค่นิดเดียวเองค่ะ มิโซเตะก็อยากจะฝากสองเครื่องมือไดคัตรูปภาพนี้ไว้ด้วยนะคะ แต่เรายังไม่เสร็จแค่นี้ค่ะ อย่างที่บอกไปว่าเรามีอีกหนึ่งเครื่องมือ นั่นก็คือเทคนิคการลบลายน้ำหรือว่าลบตัวอักษรบนรูปภาพกันค่ะ ซึ่งเรานะคะไม่อยากจะได้รูปภาพที่ติดโลโก้หรือว่าข้อความอื่นๆใดๆบนภาพนะคะ เราจะทำอย่างไรให้รูปนั้นมันออกมาสมบูรณ์เหมือนเดิมนะคะ นั่นก็คือเครื่องมือ Clone Tool ค่ะ Clone Tool ตัวนี้นะคะสามารถเลือกขนาดของจุดได้ค่ะ เราจะใช้แก้ไขในจุดที่เล็กหรือใหญ่เราสามารถเลือกได้เลยนะคะ วิธีการใช้นั่นก็คือกด Alternate ค่ะ เพื่อคลิกเลือกพื้นที่ที่เราเนี่ยต้องการนำมาปกปิดตัวอักษรนะคะ จากนั้นก็นำมาคลิกลงบนตัวอักษรทับได้เลย คล้ายๆกับยางลบนะคะ แต่มันจะถูกปกปิดด้วยพื้นหลังที่เราเลือกมาในตอนแรกค่ะ อ่า แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าข้อความเนี่ยจะหายไปแล้วก็กลายเป็นพื้นหลังแบบเนียนๆเลยล่ะค่ะ เอาละค่ะ เมื่อได้รูปภาพที่เราไดคัตและรูปภาพที่เราลบลายน้ำตัวอักษรเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยจะเป็นวิธีการตกแต่งจัดเรียงรูปภาพค่ะ เราจะใส่ชื่อสินค้า ข้อความราคา ตกแต่งสีพื้นหลัง ให้รูปภาพนั้นนะคะ ดูมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น ไปดูกันเลยค่ะว่าเราจะตกแต่งออกมาเป็นอย่างไร ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราจะใช้ภาพต่อจากที่เราเนี่ยลบลายตัวอักษรไปค่ะ โดยใช้เครื่องมือตัดรูปภาพนะคะ ตามรูปทรงต่างๆค่ะ มิโซเตะจะขอเลือกเป็นรูปวงกลมก่อนนะคะ ไปที่เครื่องมือเมนูตรงนี้ค่ะ แล้วก็กดคลิกลากไปที่รูปภาพนะคะ เห็นไหมคะว่าจะขึ้นเป็นเส้นประวงกลมนะคะ จากนั้นเนี่ยไปที่ layer รูปภาพค่ะ แล้วกด คอนโทรล J ก็จะได้รูปภาพตามรูปทรงที่เราเลือกเลยละค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะเพื่อนๆสามารถเลือกรูปทรงได้ตามที่ต้องการเลย จะเป็นวงกลมหรือสี่เหลี่ยมก็ได้ค่ะ จากนั้นนะคะเมื่อเราได้รูปภาพที่เราต้องการใช้เรียบร้อยแล้วทุกขั้นตอน เรานะคะก็จะลากรูปภาพต่างๆ ไปที่หน้ากระดาษที่เราสร้างไว้ตั้งแต่แรกค่ะ โดยเทคนิคและวิธีการจัดเรียงรูปภาพนะคะ มิโซเตะขอบอกเลยว่าให้เพื่อนๆเนี่ยลองดูสัดส่วนของภาพดูค่ะ แล้วก็เลือกว่าภาพไหนเด่นก็ควรจะอยู่ข้างหน้านะคะ ภาพไหนเป็นภาพรองก็ให้ไปอยู่ด้านหลังค่ะ ตรงนี้นะคะเพื่อนๆสามารถออกแบบได้ตามใจชอบเลยนะคะ ซึ่งเมื่อเราเรียงภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่มีภาพที่เราเนี่ยไม่ต้องการหรือว่าส่วนที่เราอยากจะลบออกค่ะ ให้ใช้เครื่องมือยางลบง่ายๆเลย สามารถเลือกเป็นแบบบัตรขอบคมนะคะ หรือจะบัตรขอบฟุ้งก็ได้นะคะ เพื่อให้ภาพเนี่ยดู smooth ขึ้น จากนั้นนะคะก็คลิกลงบนพื้นที่ที่เราไม่ต้องการลบออกไปได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเปลี่ยนพื้นหลังสีขาวที่เราลบออกไปเนี่ยให้เป็นสีสันนะคะ ก็คือเติมสีเข้าไปค่ะ แต่ก่อนที่เราจะใส่สีนะคะ ให้เราสร้าง layer ภาพใหม่ก่อนนะคะ เพื่อง่ายต่อการแก้ไขเนาะ แล้วก็ไปที่เครื่องมือเทสีค่ะ หรือว่าถังสีตรงนี้เลย จากนั้นนะคะก็เลือกสีที่เราต้องการค่ะ แล้วก็คลิกลงไปบนพื้นที่ว่างที่เราต้องการใส่สีลงไปค่ะ ซึ่งเครื่องมือที่เราใช้ตกแต่งภาพในวันนี้นะคะ มีให้เลือกหลากหลายมากเลยนะคะ แต่ก่อนจะใช้เครื่องมือต่างๆ เพื่อนๆต้องไม่ลืมสร้าง layer ใหม่นะคะ เพื่อง่ายต่อการกลับมาแก้ไขนั่นเองนะคะ การตกแต่งภาพนะคะ ก็จะเริ่มจากการตกแต่งด้วยรูปทรงต่างๆค่ะ แล้วก็ใส่สี คลิกปรับมุมองศานะคะ ให้มันเหมาะกับรูปภาพแบบนี้เลย เพื่อสร้างความโดดเด่นขึ้นมาค่ะ โดยแต่ละรูปภาพนะคะ เพื่อนๆสามารถปรับแต่งความสว่างและความชัดของภาพได้ค่ะ เพียงแค่ไปที่รูปภาพที่เราต้องการปรับสี จากนั้นนะคะก็ไปที่แถบเครื่องมือด้านบนค่ะ ไปที่ Image แล้วก็กดไปที่ Adjustment นะคะ แล้วก็เลือกเป็น Brightness กับ Contrast ค่ะ ตรงนี้ก็คือการปรับความสว่างและความคมชัดของภาพเนาะ แล้วก็เลื่อนปรับระดับได้เลย เพื่อนๆก็ลองเล่นดูนะคะ ว่าชอบแบบเข้มหรืออ่อนยังไงนะคะ ทีนี้เมื่อเราจัดแต่งองค์ประกอบภาพสีของภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นการใส่ข้อความต่างๆค่ะ โดยไปที่เครื่องมือ Text นะคะ จากนั้นเนี่ยก็พิมพ์ข้อความได้เลยค่ะ ซึ่งเราสามารถปรับอักษรเนี่ยให้หนาหรือบางได้นะคะ และยังมีฟอนต์ให้เราเลือกใช้อีกมากมายเลยล่ะค่ะ แค่ไปที่แถบด้านบนตรงนี้นะคะ แล้วก็กดเลือกฟอนต์ที่เราต้องการ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่สีข้อความกันค่ะ จากนั้นนะคะก็จะเลือกใช้เอฟเฟกต์เพิ่มเติมนิดหน่อยค่ะ เพื่อให้ข้อความหรือรูปภาพของเราดูมีมิติขึ้นนะคะ โดยไปที่เอฟเฟกต์ตรงข้างล่างนี้นะคะ แล้วก็เลือกใส่ stroke กับ Drop Shadow เข้าไปค่ะ ซึ่งเป็นเอฟเฟกต์ที่เราใช้กันเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ และมันก็ยังจะมีอีกหลากหลายลูกเล่นเลยค่ะ ให้เพื่อนๆเนี่ยลองเลือกใช้กันดูนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยสามารถปรับได้ทั้งตัวข้อความและก็รูปภาพเลยค่ะ เอาละค่ะ มาถึงขั้นตอนสำคัญมากๆเลยนะคะ เมื่อทุกอย่างเนี่ยตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราต้องการบันทึกรูปภาพนะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยไปที่ Export as ค่ะ เลือกไปที่ไฟล์ที่เราต้องการจะใช้อ่าจะเป็น JPEG พี เอ็น จี พี ดี เอฟ หรือใดๆก็ตามนะคะ จากนั้นเนี่ยก็ให้กดเลือกคุณภาพไปที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ เพื่อให้ภาพเราคมชัดนะคะ จากนั้นก็กด Save ค่ะ แค่นี้นะคะ รูปภาพเนี่ยก็จะดาวน์โหลดมาอยู่ในเครื่องทันทีค่ะ เพียงแค่นี้เราก็มีรูปภาพสินค้าที่สวยงามไม่เหมือนใคร ไว้นำไปใช้โปรโมทได้แล้วล่ะค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะสำหรับการตกแต่งรูปในสไตล์ของมิโซเตะ แต่เพื่อให้เกิดความชำนาญในการตกแต่งหรือว่าตัดต่อรูปภาพนะคะ ให้ได้อย่างใจคิดเนี่ยจำเป็นที่เพื่อนๆจะต้องฝึกฝนและเรียนรู้ผ่านการใช้งาน tool ต่างๆของโปรแกรมเพิ่มเติมกันต่อไปค่ะ และฝากอีกเรื่องนึงนะคะ ถึงแม้ว่า Photopea จะสามารถใช้ได้แบบฟรีๆ แต่ถ้าหากเพื่อนๆใช้แล้วรู้สึกชอบหรือเป็นประโยชน์นะคะ อาจจะมีน้ำใจสนับสนุนเจ้าของโปรแกรมเพียงเดือนละประมาณ สามร้อย บาท สักหนึ่งเดือนก็ยังดีค่ะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการพัฒนาโปรแกรมดีๆกันต่อไปนะคะอย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้กับมิโซเตะด้วยนะคะ แล้วก็ฝากช่องทาง YouTube Channel นะคะ ช่องชมรมนักขายปีกเหล็ก อย่าลืมกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อติดตามทุกการเคลื่อนไหวค่ะ ติดปีกความรู้สู้คลื่นลมที่เปลี่ยนแปลงในการขายออนไลน์ไปด้วยกันกับชมรมนักขายปีกเหล็ก by โอเตะ